เพื่อจะมาตรวจพระวรกายตามอัธยาศัยนะครับนั้นเราเองจึงได้ไม่เอ่อไม่ได้ ไปบอกเข้าไปบอกรายละเอียดเพราะว่าท่านไม่ได้มีพระโรคตอนนี้คือพระโรคก็มีอยู่ตามปกติก็จะตรวจพระวรกายแล้วก็ตรวจเอ่อด้วยเครื่องมือต่างๆหลายๆอันนะครับซึ่ง เอ่ออย่างเมื่อวานก็ได้ออกแถลงการณ์ให้รู้ว่าได้ตรวจอะไร แจ้งผลให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับก็อยากให้ประชาชนไม่กังวล นะครับและที่สำคัญก็คือ เมื่อวานก็มีพอแถลงการไปก็มีคนกังวลอีกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องให้ สารอาหารทางหลอดเลือดด้วย นะครับเนื่องจากว่าตรงนี้พระชนมายุเนี่ย มาอายุมากแล้วนะครับการเสวยต่างๆถ้าเป็นไปตามธรรมชาติของคนที่สูงอายุเนี่ยก็จะเอ่อภาษาชาวบ้านคือก็ทานอะไรได้น้อย นะครับทานพอทานอะไรได้น้อยเนี่ยก็จะทำให้เอ่อถ้าผ้าอนามัยเนี่ยก็จะดู ทรุดโทรมลงไปเหมือนกับคนสูงอายุทั่วไป นะครับแล้วตอนนี้ก็เราก็ถือโอกาสที่จะได้มา โภชนาการของพระองค์ท่าน ที่ไม่ไม่ได้เป็นด้วยความตั้งใจ เอ่อคราวนี้สมเด็จพระนางเจ้าไม่ได้ไม่ได้มา ท่านตามเสด็จมาเฉยๆดำเนินไปได้ดี ได้ดีตามตัว ได้ดีครับก็ดี เพียงแต่ว่า ก็ยังไม่พระประสงค์อยากจะออกงานก็ผมก็เป็นเรื่องที่ตามตามพระทัยท่านนะแต่ว่าไม่ได้มีอะไรอย่างเราก็เห็นเลยว่าท่านก็โบกมือให้ประชาชนอะไรเงี้ยทรงแย้มพระสรวลให้ต่างๆนะครับแล้วผมก็คิดว่า ก็สมเด็จพระเจ้านี่ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ในบ้านเราแล้วท่านก็เอานี้มาไม่ได้เช็คทางหมอ ท่านเพียงแต่ตาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็น มาเป็นกำลังพระทัยเฉยๆ ส่วนจะกลับเมื่อไหร่นี้ก็แล้วแต่แล้วแต่พระราชประสงค์ ว่าว่าจะกลับเมื่อไหร่